เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเจ้าบอลนะครับกับเกมเกสการในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Yveltal ที่เปลี่ยน skill รีสกิลแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะ เพราะว่าเอาจริงๆนะหลังจากที่จบคลิปไปแล้วอ่ะมันไม่พอใจนะครับ ก็เลยไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเสีย <laughs> เศษชิปมาอีกสักหน่อยนะครับ มันก็จากหน่อยก็ไม่หน่อยนะครับผม คือมันตอนนี้มันเหลือประมาณ 4,400 กว่าๆมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถามว่าคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่ได้มาก็คุ้มนะ เพราะว่าผมก็อยากจะทำร่าง master มันนะครับ คือผมวางเป้าหมายจะทำร่าง master ไว้ตั้งหลายตัวนะครับ แต่ว่า ยังไม่ทำสักตัวเพราะว่ามันยังไม่มาให้แรกนะครับผม แล้วก็ผมอัดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็มาปลด skill ยีนนะครับ แล้วก็มารีสายฟ้าให้นี่แหละนะครับผมคิดว่าพลังน่าจะได้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผมก็ทำมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมแต่เสียดายตรง skill ช่อง8มันไม่ติดให้ผมก็เลยแบบว่าเออช่างแม่งแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นตัวหลักเราหรอกนะครับคือผมจะทำเอาไว้รีวิวแล้วก็เอาไว้เล่นแบบขำๆสนุกๆคือมันเท่เอาง่ายคือมันเท่เป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่เท่แล้วผมแบบ ชอบอะนะครับโอเคโมแต่ให้ AI มันรีเองโอเคกดเองแล้วได้เลยนะครับเนี่ยโมแต่ให้ AI มันรีเองแม่งไม่ค่อยติดสักทีนะครับโอเคเรียบร้อยรีสายฟ้าครบนะครับคือจากตอนแรกพลังเท่าไหร่ท่านผู้ชมได้สังเกตใครจำได้ พลังตอนแรก2,600,000ตอนนี้เป็น3,500,000เพิ่มมาโคตรเยอะจากการรี skill จากการใส่ดิส skill ให้เป็นสีทองหมดเลยนะครับเนี่ยผมขาดช่องสุดท้ายมันขัดใจว่ะนะครับผมไม่มีดิส skill แล้วไงดูดิดิส skill ผมน้อยมากนะครับผมเลยไม่อยากจะใช้ผมก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ skill ยีนปลดไป2ดาวนะครับแล้วก็ค่าฝึก25นะตอนนี้นะครับแล้วก็อยากจะกดอันนี้ให้ด้วยจังเลยอ่ะนะครับไหนลองดิ คือถ้ากดพลังก็เพิ่มแหละ กดพลังก็เพิ่มแหละ เจิบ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  ขออีกนิดนึงนิดนึงโอเค 3,600,000นะท่านผู้ชมนะในตอนนี้นะครับผมสายฟ้ากดครบเรียบร้อยนะครับค่าความสนิท ปลดไปเรียบร้อย95มันได้เท่านี้เหรอจึ๊บ ปลดทุกอย่างนะครับเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ผมจะปั้นตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ผมจะปั้นลูกีหนึ่งตัวด้วยนะคือตอนนี้มีโปรเจกต์เพิ่มอีก2ตัวคือตัว Yveltal ตัวนี้แล้วก็ลูเกียนะเพราะว่าลูเกียผมจะเอามาใส่ทีมพลังจิตแทนเดโอนะเพราะว่าผมเบื่อเดโอแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะใส่ทีมความมืดเนาะนะครับคือที่จริงอะผมจะใส่ตัวนี้ กับโซลาร์ใช่ไหมไปถึงโซลาร์ตัวใหม่นะแต่ว่ารู้สึกว่า skill มัน combo กัดหลอดได้ดีนะไอ้ skill ที่มันไม่เด้งเลือดนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่าน skill ให้ฟังนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับกัดหลอดโซลาร์แล้วก็อีเวลทอลนะครับผมโอเคมาผมก็ปั้นมาประมาณนี้แหละพลัง 3,613,677 นะครับโอเคมาอ่าน skill เลยดีกว่านะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างเนะนี่ผมไปได้ skill ม่วงมาแล้วนะครับ แล้วก็ทุก skill เปลี่ยนแล้วนะครับผมโอเค skill passive ในตอนนี้นะครับผมถ้ามี Yveltal ในการต่อสู้นะครับไม่สามารถลบ buff ดูด HP ของศัตรูได้นะครับเพิ่ม 5% Attack และ Speed ให้กับตัวเองนะครับผมโปเกมอนธาตุมืดฝ่ายเราทั้งหมดนะครับจะเพิ่มความเสียหาย 10% เป็นไงล่ะดีมากเลยนะครับแล้วก็ skill หนึ่งนะครับที่รีได้สีทองมานะครับผมก็คือสร้างความเสียหายธาตุความมืด Attack เนี่ยและทำให้เป้าหมายลด HP ไม่สามารถดูด HP และ heal ได้ตลอด 3 turn เลยนะครับผมโจมตีโดนแน่นอนนะครับสร้างความเสียหายเป็น 2 เท่าให้กับศัตรูที่ถูกกำหนดและติด debuff อยู่ได้ เป็นไงล่ะอันนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับผมดูด HP ของศัตรูสร้างความเสียหายธาตุบิน Attack เป็นความเสียหาย 75% เป็น HP ของตัวเองนะครับอันนี้คือดีนะครับผมแล้วก็ skill 3นะครับมีโอกาสติด cri สูงแค่นั้นเองนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ ulti นะครับผมสร้างความเสียหายเท่ากับมืด Attack นะฮะถ้าใช้ skill นี้กำจัดศัตรูนะครับผมเมื่อตัวเองติด cri นะครับทุก skill จะเพิ่มความเสียหายอีก 50% มีผล 3 turn นะครับลบล้าง debuff และฟื้นฟู HP ทั้งหมดนะครับผม skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินได้ damage 140โคตรดีนะครับผมโคตรดีนะครับแต่ก็มันก็ไม่ดีแหละนะแต่ผมชอบมากๆเอาคือมันเป็น skill ที่ผมชอบอะและอยากได้มันดูเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่ามี damage มากทั้งที่เมื่อก่อนแบบ damage ไม่ง่อยมากนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนอะแล้วก็เทคนิคลับไม่ได้เปิดนะโอเคไปเลยดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยพลัง10 ล้านนะครับผมเอากันหลอดไปด้วยนะครับมัน combo กันหลอดนะแบบว่าเลือดไม่ต้องเด้งอะไรอย่างนี้เนาะเฮ้ย ตกใจเห็นเอนเต้กระพริบตา เห็นเอนเต้กระพริบตาตกใจเฮ้ยลืมไปว่ามันมีรูปที่มันกระพริบตาได้เนาะนะครับตกใจแบบ <laughs> ตกใจจริงเมื่อกี้เนี่ยโอเคเริ่มที่10 ล้านแล้วกันเนาะนะครับเริ่มที่10 ล้านนะ รูป skill มันเปลี่ยนไหมหมายถึงว่ารูปแบบ skill แบบหน้าตา skill แบบแอนิเมชัน skill มันเปลี่ยนไหมแล้วมาดูกันดีกว่า อยากรู้ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนต้องดูนะครับ จืดไม่เปลี่ยนปะวะไม่รู้จำไม่ได้อะจริงๆจำไม่ได้เพราะว่าเราไม่เล่นตัวนี้นานมากไม่เล่นตัวนี้นานมากคือแทบไม่แตะช่วง1 ปีที่ผ่านมาคือไม่ได้แตะวู้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เราต้องไปลองกันที่สัก อุ้ยตายเลยอะ สัก12 13 ล้านถึงจะพอรู้นะว่า skill แรงไม่แรงอุ้ยแต่นี่ก็โอ้ยตายเลย โอเคเอา11 ล้าน CEO คนนี้เขา add เพื่อนมาแล้วเขาก็บอกให้พี่รับเพื่อนหน่อยก็รับมาให้มาลองใช่ไหมโอเคไม่เคยลองเลยนะคนนี้ไม่รู้ด้วยว่าทีมอะไร โอ้ย Dark มิวทูแต่ว่าทำไมถึงเอาเกียร์ตีน่ามาใส่กับ Dark มิวทูอ่ะเพราะว่ามิวทูมันเป็นอ๋อมันเป็นธาตุผีไม่ธาตุผีไม่ธาตุผีลืม มันผีความมืดเหรอมิวทูตอนเนี้ยปกติมันเป็นธาตุพลังจิตใช่ไหม อ๋อ ก็เละไปเลยละกัน ก็เละไปเลยละกัน นี่ไง นี่ไง <laughs> มาดิไม่เข้าหรอก ตายโดนพิษตายคือ เด้งเลือดไม่ได้ใช่ไหมฮิวไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็โดนพิษการหลอดด้วยเป็น combo ดีดีดีก็ชอบมากเลยบอกตรง <laughs> โอเคเมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้11ล้านต่อไป12ล้านแล้วกัน12ล้านตรงนี้เป็นทีม Black White Master นะครับผมแล้วก็มี Ho-Oh Master ตรงกลางก็ น่าจะยากอยู่นะครับเพราะว่าพลังเราน้อยกว่าอุ้ยแต่ เลเวลเรานำลองดูแล้วกันเนาะนะครับ มา auto จึ๋ม เปิด buff ครับผมสถานะเต้นรำทำงานติดพิษด้วยติดพิษด้วยสถานะยาวเหยียดแน่นอนจังหวะนี้เอามาสถานะยาวเหยียดนั่นปืดฮิวไม่ได้โฮโอฮิวไม่ได้อีกก็สบายโฮโอฮิวไม่ได้บอกเลยว่าโฮโอแพ้ทางหนักมากนะยิ่งถ้าเป็นร่าง master นะโฮโอไม่ต้องอ่ะอมตะหายนะครับผมอุ้ยอุ้ยแช่แข็งอุ้ยโดนแช่แข็งหมดเลย ติดพิษตายนะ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 โอ้ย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 แช่แข็งรัวๆติดพิษตายนะบอกไว้ก่อนติดพิษตายนะติดพิษตายนะยังไงโอ้โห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 ติดพิษตายนะยังรอดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็แข็งรัวเกินให้ได้ออก skill หน่อย เฮ้ยอมตะ อมตะแต่เลือดไม่เด้งนะเห็นไหมเลือดไม่เด้งเลือดไม่เด้งอุ้ยหนักจริงว่ะเจอ Black White Master เรียบร้อย <laughs> แพ้ว่ะสรุปจบที่ไหนจบที่นี้เดี๋ยวขออีกทีขออีกทีขออีกทีถ้าไม่ติดแช่แข็งอ่ะเราชนะได้นะเว้ยนะครับเอาใหม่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 ขออีกทีขออีกทีขออีกที auto อีกทีผมไม่กดเองนะโอแช่แข็ง เนี่ยปัญหาที่ Black White คือมันน่ากลัวตรงนี้เฮ้ยถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดโดนไปตัวละครึ่งหลอดแล้วคือมันฮิวเลือดไม่ได้แน่นอนตอนเนี้ยแล้วมันก็โดนพิษตายแน่นอนอู้ตอนรอบนี้ไม่ติดรอบนี้ไม่ติดมึงตายแน่นอนอุ้ยติดอีกแล้วโอ้โหติดอีกแล้วมันต้องโดนพิษตายมันต้องโดนพิษตายมันต้องโดนพิษตายฮัลโหล โอ้ยนี่แหละ ความที่เป็นทีม Black White เนาะนะครับแม่งน่ารำคาญตรงสถานะเนี่ยแหละตายโดนพิษตายเหมือนเดิม เอ้ยเลจิทำงานสวย ยังรอดอยู่รอบนี้ยังไปได้ต่อไปได้ต่อ จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วถ้าเราไม่ตายก่อนมันก็น่าจะตายเหมือนกันนะ ยังไงยังไงยังไงสิปืดเข้าไปเราตายก่อน โอ้ยังไงตาย ยังไงยังไงเรายังรอดอยู่เรายังเหลืออยู่เปิด buff ตายยังไงก็รอดเป่าปึ้ง โอเค โอเคเราก็ไม่อาจต้านทานกับพลังแช่แข็งได้เนาะนะครับ เก่งแค่ไหนก็แพ้แช่แข็งนะครับ <laughs> โอเครอบสุดท้ายแล้วกันเนาะ13 ล้านนะท่านผู้ชมนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมคิดว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นร่าง master บอกเลยว่าน่าจะเก่งกว่านี้เยอะนะครับการหลอกผมก็ยังไม่ได้ปั้นอะไรมากมายนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไปทำทีมหลักซะส่วนใหญ่เนาะนะครับอยากให้พลังขึ้นประมาณ25 ล้านเพื่อที่จะเอาไปสู้กับด่าน master ต่อนะเพราะว่าผมกำลังอยากจะลงด่าน master ให้ได้เยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะโอ้โห ยุงนี่ว่าไม่ได้ดู มัวแต่พูดไม่ได้ดูโอเคจบคลิปแล้วกันเนาะนะดูแล้วไม่น่าจะรอดนะผมไม่ได้ดูเพราะมันเป็นยุงยุงมัน โคตรแรงเลย บ้าเอ้ยถึงมันจะแพ้ธาตุบินก็เถอะแต่ถ้าเจอธาตุอื่นที่มันไม่แพ้มันก็เนี่ยแหละตามสภาพเห็นไหมโคตรแรงแรงแบบแรงเกินยุงอ่ะยุงมันรี skill ได้ปะวะเดี๋ยวเราไปดูดิ ยุงรีไม่ได้เนาะรีไม่ได้โอ้โหถ้ารีได้จะขนาดไหนนี่คือขนาดรีไม่ได้นะเนี่ย นะครับคือยุงบอกเลยว่าเป็นตัวนี้ที่แรงมากคือเละเทะเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Yveltal นะครับก็โดยความสามารถโดยรวมแล้วมันก็โอเคขึ้นเยอะมากๆนะครับด้วยความสามารถที่มันหาฝ่ายตรงข้ามมันเด้งเลือดไม่ได้นะครับบวก damage เพิ่มอีกอะไรประมาณนี้คือมันดีนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งเป็นร่าง master เนี่ยบอกเลยว่าคือผมจะประทับใจมากๆนะคือนิสัยผมเนี่ยมันยังไม่โอเคนะมันยังเป็นลบ defense อยู่เนาะนะครับผมก็ไม่เท่าไหร่อะให้ดูกันหลอดนะครับกันหลอดผมยังไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะเนี่ยเห็นไหมดูดิ skill ก็ยังไม่ได้อัดนะครับแล้วก็อัพก็ยังไม่ได้อัพเนี่ยแค่นี้แต่มันก็ถือว่าโอเคแหละแต่ว่าสายฟ้าอ่ะไม่ได้กดเห็นไหมแล้วก็นิสัยเป็นสายซื่อนะแล้วก็คุณสมบัติก็เนี่ยเห็นไหม ยังไม่โอเคเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากได้นะผมอยากได้แบบ speed up อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้านทานคีหรืออะไรก็ได้แต่ผมไม่ใช่เนี้ยนะครับแล้วก็ skill ยีนไม่ได้ปลดนะครับผมนะฮะแล้วก็บวก15เท่านั้นเองนะครับ คือโดยรวมแล้วกัดหลอดแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปด้วยชอบลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับผมบ๊ายบาย